ครับสวัสดีครับพี่น้องก็มาพอกันมาโชว์ไก่อีกคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาเฮ็ด น้ำหมักขี้หมูนะครับเอาไว้ใส่เพราะว่า <coughs> มันก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง ไปฉีด ไปฉีดเอ่อ ปุ๋ยทางใบให้เขาแล้วนะครับ น้ำหมักขี้หมูก็จะช่วยเราลดต้นทุน ในการใส่ปุ๋ยระยะแรกนะครับเพราะว่าปีนี้ผมจะบ่ใส่ปุ๋ย ช่วงเดือนครึ่งนะครับผมจะ ใส่แต่น้ำหมักขี้หมูแล้วค่อยไปใส่ปุ๋ยเม็ดตอน อ่า สามเดือนถึงสี่เดือนนะครับผม กะ แช่ท่อนพันธุ์ผมกะ กะใส่นี่แหละครับ กะลิตรนี่แหละครับขวดหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหากที่ หากเอ่อสิบห้ามื้ออายุมันสิบห้ามื้อที่เอาน้ำหมักขี้หมูแช่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ไปเบิ่งแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวเฮ็ดน้ำหมักขี้หมูก่อนครับสำหรับ อุปกรณ์นะครับวัตถุดิบที่ใส่ก็จะมี นะครับ อี เอ็ม ครับผมเอาไว้ดับกลิ่นนะครับ กากน้ำตาลครับผม ตะข่าย ครับแล้วก็ ขี้หมูครับผมขี้หมูแห้งนะครับมันจั่งบ่เหม็นกลิ่นจั่งบ่แห้งครับแล้วก็ถังครับผมภาชนะใส่ ถังภาชนะใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ มี อี เอ็ม นะครับ กากน้ำตาลขี้หมูนะครับขี้หมูแห้งเนาะจั่งบ่เหม็นพี่น้อง ครับผมอันนี้คือ ที่ ที่พร้อมใช้แล้วนะครับ ที่ผมเฮ็ดรุ่นก่อน ถัง ครับผมถังเปล่า ครับ เริ่มต้นก็ เอาขี้หมูใส่ตะข่ายนี้นะครับให้เกือบเต็มนะครับบ่ต้องเต็ม ครับกับใส่ให้มันเต็มนะครับอัตราส่วนที่ใส่กับขี้หมูหนึ่งลิตร เอ้ยหนึ่งโลต่อน้ำสิบลิตรนะครับน้ำหมักกะถังนี้มันห้าสิบ ห้าสิบกับประมาณ ห้าโลนะครับ กะ ถึงบ่ถึงแน่กะ ปัดปัดได้ครับบ่ขาดบ่เกิน ขาดแน่เกินแน่ก็บ่เป็นหยังครับก็ประมาณนี้บ่ต้องใส่เต็มนะครับ แล้วก็ ถ้ามันอันนี้แล้ว ถ้าเราเฮ็ดแล้วเราไปฉีดเราก็ บางคนก็ค่อยผสมก็ได้ซันไลต์นะครับให้มันจับใบ ให้มันอยู่ได้ดนนะครับแต่ว่า ถ้าขี้คร้านคือผมนี่มักง่ายก็คือเอามาผสมกันเลยนะครับ ก็มีซันไลต์เพิ่ม ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับผมมันมีน้ำอยู่น้อยหนึ่งในถังเพราะว่ามันเป็นถังเก่าเนาะครับถังหมักเก่า ครับ เราก็ ปิดปากเข้าไว้นะครับมัดหยุ่มเดี๋ยวด้วยครับแป๊บหนึ่งขอวางกล่องก่อนครับ ครับผม เราก็ได้แล้ว ลงถังเลยครับ อ่า ปล่อย ถ้าดีก็มัดไว้หูนะครับ มันถัง ถ้ามีถังมีหูก็มัดไว้หู ถ้าบ่มีก็ปล่อยเลยครับ ว่าแต่มัด มัดปากเขาให้นั่น บ่ให้ <coughs> บ่ให้พวกเศษหั้นเศษนี้มันออกมาหลายนะครับ ขี้คร้านกรอง เวลาเราเอาไปใส่นะครับ ของผมนี่ก็ ผมจะเริ่มจากใส่ซันไลต์ไปก่อนนะครับผม ครับ ซันไลต์ แล้วก็ อี เอ็ม ครับผม ใส่ไปประมาณฝาหนึ่ง หรือบ่ถึงก็ได้ครับ นิดเดียว มันก็จะเก็บได้โดนขึ้นนะครับ อัตราส่วนมันบ่ตายตัวครับ กากน้ำตาลครับ กากน้ำตาลก็ใส่ไปนิดนึง หรือว่าถ้าไผบ่มีกากน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลก็ได้ครับ ตาลประมาณบ่วงหนึ่งก็ได้ ประมาณช้อนหนึ่ง ช้อนโต๊ะ แต่ว่าน้ำตาลมันก็แพงนะครับ กากน้ำตาลมันก็ถูกกว่ากัน จะแค่นี้แหละครับ แล้วก็เปิดน้ำให้มันเต็มถัง ก็หมักไว้ ที่จริงอ่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง มื้อหนึ่งก็เอาไปใส่ได้แล้วนะครับ ฉีดได้เลยนะครับ ก็อัตราส่วนเอาไปผสมก็คือผมเว้าไว้นะครับ น้ำหมักขี้หมูหนึ่งลิตรต่อ เอ่อ น้ำยี่สิบลิตรนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าของผมผมก็ มันก็ขวดหนึ่งจุด ขวดน้ำ ขวดน้ำอัดลมเนาะ หนึ่งจุดสองห้าลิตร ผมก็ใส่เต็มมันเลยนะครับ กะเดี๋ยวเรามาเปิดน้ำให้มันเต็มนะครับ ก็ใส่น้ำจนเต็มนะครับ ก็เหลือไว้นิดนึงนะครับ ให้มีช่องว่างนิดนึงนะครับ อ่ะ เพื่อหยังบุ ผมก็บ่รู้คือกัน นะครับผม ครับ แล้วก็ปิดฝาครับผม ก็หมักไว้คืนหนึ่งก็ใช้ได้ แต่ว่าเอาไว้โดนก็แฮ่งดีนะครับ เพราะว่าเรามีกากน้ำตาลเป็นอาหารให้เขา แล้วก็มีจุลินทรีย์ครับช่วยเลี้ยงเขานะครับ เราสามารถเก็บไว้โดนได้ครับผม นี่ผมก็เฮ็ดไว้สี่ถังนะครับ ช่วงแรกที่ฉีดนี่ก็ ไร่ละ ถังฉีดนะครับ ถังฉีดนี่ก็ ไร่หนึ่งครับ ก็บ่ได้ฉีดหลายนะครับ เพราะว่ามันยัง ยังอ่อนอยู่ ก็ ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ พี่น้องก็เอาไปลองใช้กันครับ จั่งใดก็ฝากกด อ้อ เดี๋ยวเอาฝาปิดนะครับ นี่คือพวกที่เฮ็ดไว้ ครับผม จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดซับช่องนำเด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งผลของการใช้น้ำขี้หมูแช่รากมันครับ ครับผม ขอบคุณครับ